บทที่หนึ่ง กระต่ายไม่ตื่นตูม กระต่ายไม่ตื่นตูม สนุกสนาน เป็นนิทานแต่งใหม่ชวนสุขสันต์ จากกระต่ายตื่นตูม ตื่นเต้นครัน สัตว์แตกตื่นหนีตายพลันเพียงคำลือ บ้านของกระต่ายป่าอยู่ในโพรงดินกลางสวนมะพร้าว แม่กระต่ายมีลูกสองตัว ตัวหนึ่งสีดำ เหมือนสีท้องฟ้ายามค่ำคืน ตัวหนึ่งสีขาว เหมือนปุยฝ้าย แม่กระต่ายรักลูกกระต่ายทั้งสองมาก และสอนให้ลูกๆร้องเพลง กระต่ายขาวลูกน้อย คอยเฝ้าประตูไว้ หมาป่ามันมาใกล้ อย่าได้เปิดประตู กระต่ายขาวลูกรัก เจ้าพักอยู่ที่ไหน หมาป่ามันไปไกล จงได้เปิดประตู วันหนึ่ง แม่กระต่ายกับลูกกระต่ายปลูกผักอยู่หน้าบ้าน เมฆฝนกำลังตั้งเค้าและเคลื่อนผ่านมา ลมเริ่มพัดแรง เหมือนกำลังจะเกิดพายุ ยอดมะยอดมะพร้าวส่ายเอนตามแรงลม มะพร้าวลูกแก่จัดลูกหนึ่งหล่นจากต้น ตกตูมลงมาใกล้ๆแปลงผักของแม่กระต่าย ลูกกระต่ายตกใจกลัว และพากันวิ่งหนี แม่กระต่ายร้องบอกว่า อย่ากลัว อย่ากลัว ฟ้าถล่มหนีเร็ว ลูกกระลูกกระต่ายดำวิ่งพลาง ร้องพลาง อย่างสุดเสียง หยุดก่อนลูกๆ แม่กระต่ายตะโกน ไม่ใช่ฟ้าถล่ม ลูกมะพร้าวต่างหากที่หล่นลงมาจากต้น ลูกกระต่ายทั้งสองยังไม่วางใจ ต่างแหงนมองท้องฟ้าอย่างหวาดกลัว เมฆฝนกำลังเคลื่อนผ่านไป ยอดมะพร้าวยังคงส่ายไหว และท้องฟ้าก็ยังอยู่ที่เดิม แม่กระต่ายเข้ามาปลอบลูกๆให้หายกลัว แล้วพูดว่าอย่าทำตัวเป็นกระต่ายตื่นตูมสิจ๊ะ กระต่ายตื่นตูมเป็นอย่างไรจ๊ะแม่ ลูกกระต่ายขาวถามหลังจากหายกลัวบ้างแล้ว กระต่ายตื่นตูมเป็นกระต่ายในนิทานจ้ะ ถ้าลูกอยากฟังเรื่องกระต่ายตื่นตูม ก็มาช่วยกันปลูกผักให้เสร็จก่อน ลูกกระต่ายทั้งสองอยากฟังนิทาน จึงช่วยจึงรีบช่วยแม่กระต่ายปลูกผัก ลูกกระต่ายดำปลูกผักกาดขาว ลูกกระต่ายขาวปลูกผักกาดเขียว แม่กระต่ายปลูกกระหล่ำปลี ครอบครัวกระต่ายช่วยกันปลูกผักไว้เป็นอาหาร เมื่อไหร่แม่จะเล่านิทานละจ๊ะ ลูกกระต่ายดำทวงสัญญา แม่กระต่ายจึงเริ่มต้นเล่านิทานเรื่องกระต่ายตื่นตูมให้ลูกฟัง แม่กระต่ายเล่าว่า กระต่ายตื่นตูม ครั้งหนึ่ง กระต่ายตัวหนึ่งนอนหลับอยู่ใต้ต้นตาล ขณะเมื่อกระต่ายหลับอยู่นั้น เกิดลมพายุใหญ่พัดกล้า ลูกตาลบนต้นหล่นตูมลงมาที่พื้นดิน เกือบถูกกระต่าย กระต่ายตกใจตื่นขึ้น สำคัญว่าฟ้าถล่ม ไม่ทันได้ตริตรอง ลุกขึ้นได้ก็วิ่งไปโดยสุดกำลัง เพราะกลัวตาย ฝ่ายเสือช้างกวาง ทราย แรด และสัตว์อื่นอีกหลายจำพวก เห็นกระต่ายวิ่งมาโดยเต็มกำลัง ดังนั้นจึงถามกระต่ายว่า นี่ท่านวิ่งหนีอะไรมา กระต่ายวิ่งพลางบอกความพลางว่า ฟ้าถล่ม สัตว์เหล่านั้นได้ฟังกระต่ายบอก ไม่ทันตริตรอง สำคัญว่าฟ้าถล่มจริง จึงพากันวิ่งตามกระต่ายไป หกล้มขาหัก แข้งหัก โดนต้นไม้ ตกเหวตายบ้างก็มี เหลือที่ส่วนที่ยังเหลืออยู่ ก็พากันวิ่งหนีต่อไปอีก พระยาราชสีห์ตัวหนึ่งเป็นสัตว์มีปัญญา เห็นสัตว์ทั้งหลาย มีเสือ ช้าง เป็นต้น พากันวิ่งมาไม่หยุดหย่อน จึงร้องถามว่า เอ๊ะ เหตุไร ท่านทั้งหลายจึงพากันวิ่ง จนโดนกันล้มตายฉะนี้ หยุดบอกให้เราทราบประเดี๋ยวก่อน สัตว์เหล่านั้นกลัวอำนาจราชสีห์ก็ต้องหยุดและเล่าความที่กระต่ายแจ้งแก่ตนให้ราชสีห์ฟัง ราชสีห์ก็เข้าใจทันทีว่าสัตว์เหล่านี้คงจะตื่นอะไรมาสักอย่างหนึ่ง จึงถามต่อไปว่าฟ้าถล่มที่ไหน จงพาเราไปดูสักที สัตว์เหล่านั้นกลัวตายจนตัวสั่น แต่ขัดอำนาจราชสีห์ไม่ได้ ก็ต้องพาราชสีห์ไป พอถึงใต้ต้นตาลที่กระต่ายนอน ราชสีห์พิเคราะห์ดู เห็นลูกตาลตกอยู่ที่โคนต้น จึงเข้าใจว่าผลตาลนั้นหล่นลงมา กระต่ายสำคัญว่าฟ้าถล่ม ก็ตกใจจึงวิ่งหนี สัตว์ทั้งหลายที่ไม่มีปัญญาตริตรอง ก็พากันหลงเชื่อกระต่าย วิ่งเตลิดไปจนโดนการขาหักคอหัก ตกเหวตาย สัตว์ทั้งหลายที่พากันได้รับทุกขเวทนาครั้งนี้ ก็เพราะเป็นผู้ขลาดเขลาปัญญา เป็นผู้ขลาดเขลาปัญญาหาตริตรองไม่ได้ เมื่อแม่กระต่ายเล่านิทานจบ ลูกกระต่ายก็ปรบมือด้วยความพอใจ ลูกกระต่ายดำพูดว่า ฉันเกือบจะเป็นกระต่ายตื่นตูมไปแล้ว ดีนะ ที่แม่เรียกไว้ทัน ลูกกระต่ายขาวพูดว่า ฉันก็เหมือนกัน ต่อไปนี้หากเกิดอะไร เราต้องคิดให้ดีเสียก่อน ไม่เช่นนั้น เราก็จะเป็นเหมือนสัตว์ในนิทานเรื่องกระต่ายตื่นตูม แม่กระต่ายได้ฟังก็ยิ้มพอใจ ชวนลูกๆกลับเข้าไปในบ้าน และลงมือทำอาหารแสนอร่อย ให้ลูกกระต่ายกินเป็นอาหารมื้อค่ำ